ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่น นะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ในไลฟ์นี้นะครับ ผมว่า เอฟ ซี ได้ชมพระเครื่องมงคลนะครับ ขององค์บุรพาจารย์แห่งจังหวัดนครราชสีมา อีกรูปหนึ่งที่หลวงพ่อคูณท่านให้ความนับถือมากๆนะครับ นั่นคือองค์หลวงปู่คงทิติปัญโยนะครับ ขออนุญาตนะครับ องค์หลวงปู่คงทิติปัญโยนะครับ ผมขออนุญาตปรับระดับนะครับ ปรับระดับของเหรียญท่านนะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ชมความงดงามมากๆนะครับ องค์หลวงปู่คงทิติปัญโยแห่งวัดตะคร้อนะครับอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญองค์บุรพาจารย์ที่นิยมมากๆ ผมจะเรียนว่าเหรียญนี้นิยมมากนะครับ เป็นเหรียญนิยมมากและก็หายากมากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญนะครับ นี่คือเหรียญใบโพเสมาหลวงปู่คงทิติปัญโยนะครับ ทำไมผมบอกว่าเป็นเหรียญใบโพเสมา เอฟ ซี สังเกตดูด้านหน้า ซึ่งประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อนะครับ ชัดเจนและเข้มขลังมากๆครับ ประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อนะครับ ที่ชัดเจนและเข้มขลังมากๆ อยู่ภายในใบโพนะครับ อยู่ภายในใบโพแต่ เอฟ ซี สังเกตดูด้านหลังขององค์หลวงพ่อไหมครับ ด้านหลังองค์หลวงพ่อนั้นมีลักษณะคล้ายๆใบเสมานะครับ อยู่ที่ด้านหลังและมีองค์นาคาหรือองค์พญานาคสององค์ที่บรรจบนะครับ กายขึ้นไปด้านบนเป็นลักษณะของเหรียญทรงเสมานะครับ แล้วก็มีตรงฐานด้วย แต่เหรียญเสมานี้ประทับอยู่ในใบโพธิ์พูดง่ายๆว่านะครับ หลวงปู่คงนั่งนะครับ ประทับเสมาใบโพธิ์นะครับ เป็นเหรียญห่วงเปิดและมีห่วงด้านบนที่เป็นห่วงมากับตัวเหรียญเลย เป็นเหรียญที่เข้มขลังคมชัดมากๆครับ เหรียญนี้จะสร้างนะครับในปีสำคัญและหายากครับ ผมเรียน เอฟ ซี ว่าเหรียญนี้นิยมมากๆ จะสร้างในปี สองพันสี่สิบสอง นะครับ วัดตะคร้ออำเภอคงนครราชสีมา ผมเองมีโอกาสได้ไปแต่งผลงานเพลงบารมีหลวงปู่คงถวายขยายบุญบารมีองค์หลวงปู่นะครับ ตอนนี้สรีระสังขารของท่านก็เก็บไว้ในโลงแก้วนะครับ ที่วัดตะคร้ออำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ถือเป็นองค์บูรพาจารย์ที่มีผู้นับถือศรัทธามากๆ เพราะท่านมากด้วยเมตตานะครับ ผมขอเลื่อนขยายให้ชมบารมีของท่านนะครับ ไว้ที่หน้าเหรียญแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เห็นแล้วสบายใจสบายตาเพราะเป็นเหรียญแท้ๆคมชัดเข้มขลังด้วยบารมีท่านนะครับ เอฟ ซี เข้ามารับชมก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวถ้ารับชมหลายๆท่านแล้วผมจะรีวิวรายละเอียดให้ชมอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่ผมจะ stream ในไลฟ์นี้ครับ ซึ่งแต่ละไลฟ์ผมเรียน เอฟ ซี ว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าผมจะรีวิวค่อนข้างช้าเพื่อ เอฟ ซี ได้รับชม รับฟังการรีวิวนะครับในทุกเทครีวิวที่มีคุณภาพนะครับ ให้ได้รับชม พระเครื่องวัตถุมงคลสำคัญนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลมากที่ เอฟ ซี จะได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมของ เอฟ ซี นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากให้แชร์ต่อ ไป เอฟ ซี ท่านอื่นผมย่อลงให้ชมด้านหน้าก่อน เดี๋ยวด้านหลังผมจะรีวิวพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งว่าด้านหลังมีองค์ประกอบอย่างไรนะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่คงทิติปัญโยประทับนั่งขัดสมาธินะครับ เต็มองค์ บนองค์นาคาที่มีกายโค้งขึ้นไปบรรจบกันตรงส่วนหางนะครับ และด้านล่างในสี่เหลี่ยมผืนผ้าจารึกนะครับ ชื่อของหลวงปู่หลวงปู่คง นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญใบโพธิ์นะครับมีลักษณะเป็นห่วงเปิดด้านบนนะครับ มีลายกนกอยู่ตรงขั้วของห่วง และองค์นาคาสององค์นั้นเข้มขลังมากๆ ผมพลิก ให้ชมด้านหลังของเหรียญนะครับ ให้ชมยันสำคัญนะครับ ผมยังไม่ต้องบอกว่ายันอะไร เอฟ ซี หลายท่านรู้จักแล้วนะครับอ่าผมขยายนะครับ ยันนี้คือยันห้านะครับ หรือยันพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งเป็นยันมงคลและสำคัญมากๆอ่าส่วนใหญ่เราจะปรากฏเห็นในพระเครื่องและวัตถุมงคลนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ เราจะพบยันมงคลนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายไว้ตรงยันมงคล แล้วจะมารีวิวรายละเอียดให้ เอฟ ซี รับชม คุณค่าและมูลค่าของเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสุดยอดเข้มขลังขนาดไหนผมขอบคุณการรับชมที่เข้ามารับชม หลายท่านเลยขอ เอฟ ซี มีความสุขสำเร็จสมหวัง เอฟ ซี ผมทั้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย กว่าท่านแล้วจะ ห้าร้อย ท่านแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านสำเร็จสมหวังท่านได้ให้สิ่งใดผมมาสิ่งดีนั้นจงกลับไปตอบแทน เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะวาง text review ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วย่อ เหรียญส่วนหลังให้ เอฟ ซี ชมพร้อมๆกันก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งว่า เหรียญมีความเข้มเข้มขลังคมชัดขนาดไหน และจะสร้างด้วยโลหะชนิดใดนะครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผมขอขยาย ยันห้าที่ปรากฏอยู่ตรงด้านหลังเหรียญ เอฟ ซี สังเกตดูนะครับ ไม่ใช่ยันห้าปกติแต่ เอฟ ซี เห็นเลขมงคลตรงกลางยันห้าตรงนี้ไหมครับ นั่นคือเลขแปดสิบเก้า เลขแปดสิบเก้านี้เป็นอายุวัฒนมงคล หลวงปู่คงทิติปัญโยในปีสี่สองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้จะสร้างเมื่อปีสี่สองที่วัดตะคร้ออำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งหลวงปู่คงนั้นท่านเป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงปู่เขียวนะครับอำเภอบัวใหญ่นครราชสีมานะครับ และองค์หลวงปู่คงทิติปัญโยนั้นท่านออกเหรียญเยอะมากนะครับ เอฟ ซี สามารถสืบค้นข้อมูลใน Google Search หรือฐานข้อมูลได้ และยันประกอบด้านในยันห้านี้คือยันนะ เอฟ ซี เห็นไหมครับนะครับเป็นยันมงคลมากๆพลิกไปชมด้านหลังเหรียญเนื้อทองแดงที่สวยขนาดนี้นะครับ ด้านหน้านะครับครั้งหนึ่งสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทีหลังจะเห็น รูปองค์บุรพาจารย์หลวงปู่คงทิติปัญโยที่ประทับอยู่นะครับสุดยอดเข้มขลัง นะครับด้วย ความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังและบารมีขององค์บุรพาจารย์หลวงปู่คงทิติปัญโย วัดตะคร้ออำเภอคงนครราชสีมานะครับผมเรียน เอฟ ซี ว่า เหรียญสำคัญขององค์ท่านทุกรายการเหรียญนะครับ หายากมากโดยเฉพาะเหรียญนี้นะครับผมเรียน เอฟ ซี ว่าเป็นเหรียญมงคล และเป็นเหรียญนิยมนะครับเป็นเหรียญนิยมมากๆนะครับ และเรียน เอฟ ซี ว่าในเทคไลฟ์นี้นะครับเป็นไลฟ์ที่เป็นมงคล ผมขอ เอฟ ซี ของผมได้รับสิ่งดีๆที่เป็นมงคลนะครับ ในเวลานี้ท่านใดที่เข้ามารับชมทีหลังนะครับขอให้ได้รับแจกสิ่งที่ดีๆนะครับ ด้วยบารมีองค์หลวงปู่คงทิติปัญโยผมขยาย ให้ชมอีกรอบหนึ่งแล้วจะค่อยๆเทครีวิวสำหรับ เอฟ ซี ที่มารับชม ทีหลังนะครับ เดี๋ยวพอ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมแล้ว ผมก็จะ stream ไลฟ์นี้นะครับ เป็น วิดีโอนะครับ ธรรมดาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ การเข้ามารับชมของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย กว่าท่านในไลฟ์นี้นะครับ ผมย่อให้ชมบารมีขององค์บุรพาจารย์อีกครั้งหนึ่ง และเรียน เอฟ ซี ว่านะครับ องค์บารมีของท่านนั้นสุดยอดเข้มแข็งมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟรีชมก่อนแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ผมจะมารีวิวรายละเอียดที่เหลือ แล้วก็ stream วิดีโอชุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับการเข้ามารับชมใน Text Video ชุดนี้นะครับ ในไลฟ์สดนี้นะครับ และท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากช่วยแชร์ต่อไป เอฟ ซี ท่านอื่นด้วยนะครับ เหรียญสำคัญนี้ คือเหรียญองค์บุรพาจารย์หลวงปู่คงทิติปัญโยนะครับ ซึ่งเป็นองค์บุรพาจารย์ที่ผมได้แต่งผลงานเพลง ถวายขยายบุญบารมีของท่าน โดยมอบผ่านท่านเจ้าอาวาสวัดตะคร้ออำเภอคงนครราชสีมารูปปัจจุบัน นั่นคือพระอาจารย์เทวินนะครับ ซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอคงรูปปัจจุบันนะครับ ผลงานเพลงบารมีหลวงปู่คงของผมสามารถติดตามได้ในแมนตักศิลา Official หรือสามารถใช้ Google Search ในการค้นหานะครับ ชื่อผลงานเพลงว่าบารมีหลวงปู่คงครับ เอฟ ซี จะได้รับชมผลงานของผมที่ผมทำเพื่อถวายขยายบุญบารมีขององค์หลวงปู่คงวัดตะคร้อนะครับ ด้านหลังประทับอักขระยันต์เป็นยันต์ห้านะครับ ตรงกลางจารึกหมายเลข แปดสิบเก้า อายุวัฒนมงคลองค์หลวงปู่ในขณะนั้นนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่จัดสร้างเหรียญจารึกข้อความวัดตะคร้ออำเภอคงนครราชสีมาครับ สุดยอดเข้มขลังแห่งวัตถุมงคลนะครับ องค์บุรพาจารย์อีกหนึ่งรูปที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธหรือพระเทพวิทยาคมเถระ ให้ความเคารพนับถืออย่างยิ่งนะครับ และท่านได้เดินทางมากราบนะครับ ไหว้องค์หลวงปู่คงอยู่เป็นประจำนะครับ ท่านทั้งสองเป็นสาธมิกซึ่งกันและกันด้วยนะครับและในวาระสำคัญอันเป็นมหามงคลนี้ ผมเรียน เอฟ ซี ว่าเหรียญนี้นะครับ สุดยอดมากๆนะครับ <coughs> และหายากและเป็นเหรียญนิยมนะครับ ผมจึงฝาก เอฟ ซี ทุกท่านช่วยแชร์ต่อนะครับ ช่วยวิวและเท็กซ์รีวิวนะครับ เหรียญมงคลนี้ผมมีเหรียญองค์หลวงปู่หลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวทยอยรีวิวให้ชมเรื่อยๆอย่างละเอียดเหมือนกับเท็กซ์รีวิว เทคไลฟ์ในวันนี้นะครับ เหรียญนี้เหมือนจะเป็นเหรียญใบโพธิ์แต่จริงๆแล้วเป็นเสมาประทับใบโพธิ์นะครับ เอฟ ซี ดูดีๆว่าหลวงปู่ท่านประทับนั่งบนขนดขององค์นาคานะครับ หรือพญานาคสองตนนะครับ แล้วประทับนั่งบนฐานนะครับ ประทับที่ประทับอยู่บนฐานให้ท่านลองนั่งนะครับ แล้วก็ประทับเป็นรูปทรงคล้ายๆเสมาและประทับบนใบโพธิ์ครับ เหรียญนี้จึงสวยและนิยมมากๆ เป็นเหรียญปี สี่สอง ครับ ปีเก่าแก่ที่นิยมมากๆ อีกหนึ่งชนิด อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ของหลวงปู่นะครับ ครับผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับในไลฟ์นี้นะครับผมขออนุญาตที่จะนะครับ ให้เอ่อ เอฟ ซี ได้รับชมในส่วนของเหรียญที่ขยายอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งและขออนุญาต stream นะครับในไลฟ์นี้เป็นวิดีโอนะครับฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดวิวและ Text Review กด Subscribe นะครับและส่งต่อไปยัง เอฟ ซี ท่านอื่นๆด้วยนะครับขอให้ท่านมีความสุขสำเร็จสมหวังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้รับในสิ่งที่พึงปรารถนาด้วยบารมีขององค์หลวงปู่คงทิติปัญโยแห่งวัดตะคร้อ อำเภอคงนครราชสีมาองค์บุรพาจารย์ที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับให้ความเคารพนับถืออย่างสูงนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ